สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับช่องคนชอบปลูกอีกนะคะ มื้อนี้คนชอบปลูกจะพามาชมสวนอีกเช่นเคย เป็นสวนผักหวาน สวนน้อยหน่านะคะ ผักหวานจะใส่น้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็ชะอมเป็นพี่เลี้ยง เมื่อคืนฝนตก เบิ่งแตกต่างจากเดิม แตกต่างกว่าทุกมื้อนะคะ พี่น้อง ฝนตก ชะอมสวยๆ มื้อนี้มีออเดอร์ตอง คนชอบปลูกจะตัดตองไปนำนะคะ มีออเดอร์ตอง ถึงจะบ่หลายกะพอได้มาเยี่ยมชมสวนไปนำนะคะ พี่น้อง นี่ชะอม ยอดชะอมกำลังสวย ชะอมจะใหญ่ไวกว่าต้นผักหวานของเฮานะคะ นี่ต้นผักหวานยังเล็กเนี่ย คนชอบปลูกเพิ่งเอาปุ๋ยคอกใส่ไปนะคะ เพิ่งจะเอาปุ๋ยคอกใส่ กว่าผักหวานเฮาสิใหญ่ ชะอมเฮาก็ได้ตัดไปกิน ตัดไปขายนะคะ พี่น้อง เอาไปห้อยรถพุ่มพวง ก็พอได้ห้อยไปหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะคะ นี่กำลังแตก กำลังแตก ถ้าผักหวานต้นใดบ่สวยหรือว่าต้นแคระแกร็น คนชอบปลูกจะเด็ดนะคะ คนชอบปลูกจะเด็ด นี่เด็ด เด็ดให้เหลือแต่ตอ ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ คนชอบปลูกจะเด็ดนะคะ นี่ เด็ดตอ เด็ดให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เด็ดถึงตอเลยนะคะ กำลังแตกขึ้นมาใหม่งามๆ นะคะ อันนี้ใช้ชะอมเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ส่วนน้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยง ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ใส่น้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยง ต้นก็แข็งแรงอยู่ค่ะ แต่ยังบ่ทันได้โตนะคะ เพราะว่าผักหวานต้องใช้เวลาหลายปีอยู่นะคะ ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะใหญ่ 2 ปีแรกเขาจะสร้างรากของเขาก่อนนะคะ พี่น้อง 2 ปีแรกเขาจะสร้างรากสร้างต้น ก็พอสมควร แต่ว่าถ้าช่วงที่เขาเติบโตจริงๆ ก็จะเป็นปีที่ 3 นะคะ ปีที่ 3 นี่เห็นบ่ คนชอบปลูกจะเด็ด นี่จะเด็ดให้เหลือแต่ตอ อันนี้ตอผักหวานนะคะ อันนี้ต้นน้อยหน่า อันนี้ต้นน้อยหน่า ยังเล็กๆ จะเอามาปลูกบ่พร้อมกัน ทยอยมาปลูกนะคะ ไปเจอที่ตลาดกะทยอยเอามาปลูกเรื่อยๆ อันนี้คือตอผักหวาน นี่ก็อีกต้นหนึ่ง จะปลูกผสมผสานกับป่ากล้วย ป่ากล้วย ป่าน้อยหน่านะคะ กล้วยเขาก็จะดีอีกอย่างนะคะ กล้วยรากเขาจะไปไกล ไปเป็นน้ำเลี้ยงผักหวานเลี้ยงน้อยหน่าเฮาได้คือกันนะคะ พี่น้อง นี่ อันนี้ก็แตกใหม่เห็นบ่ นี่คนชอบปลูกเด็ด เด็ดตอเขาตรงนี้ เด็ดยอดเขา เขาก็จะเริ่มแตกใหม่ ถ้าต้นใดเหลืองๆ หรือว่าแคะแกนเด็ดเลยนะคะ พี่น้อง เด็ดให้เขาแตกใหม่ มื้อนี้ก่อนสิเอาออเดอร์ตองกะสิพาชมผักหวานก่อนนะคะ มาตัดหญ้าออก บ่ทันได้เคลียร์ออกนะคะ บ่ทันได้เคลียร์หญ้าออก นี่ ต้นผักหวานเฮา เขาจะเริ่มแตกใหม่แล้วนะคะ นี่เริ่มแตกใหม่ ถ้าเฮาจะเด็ดให้มันแตกใหม่ก็ได้นะคะ พี่น้อง ถ้าเฮาจะเด็ดให้มันแตกใหม่ก็ได้ เฮาก็เด็ดเลย เห็นยอดเขาแตก เห็นยอดเขากำลังแตกใหม่บ่คะ นี่ยอดเขากำลังแตกใหม่ นี่เฮาก็เด็ดเลยก็ได้นะคะ นี่ นี่เด็ดให้แตกใหม่ได้นะคะ เพราะว่ารากเขาเดินแล้วนะคะ เบิ่งเขาแข็งแรงแล้ว รากเริ่มเดินแล้วนะคะ อันนี้ใส่น้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยง จะปลูกข้างๆ ต้นกล้วยเลยนะคะ ให้เขาอาศัยกินน้ำอยู่นำรากกล้วยนะคะ เถาวัลย์จะหลาย เครือจะหลายนะคะ แต่ก่อนเป็นไร่มัน ปรับเปลี่ยนมาปลูกผักหวาน ปลูกกล้วย ปลูกน้อยหน่านะคะ มันจะได้บ่ต้องปลูกหลายรอบคือปลูกมัน นี่ต้นนี้ก็ใส่น้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยง เราก็ต้องคอยมาเอาเครือออก เถาวัลย์ออกนะคะ พี่น้อง นี่ต้นนี้ เห็นว่าต้นนี้กิ่งเขาเอน ต้นเขาเอนมาทางนี้ เขาก็แตกกิ่งกระโดงขึ้นใหม่ นี่เขาแตกกิ่งกระโดงขึ้นใหม่ อันนี้ถ้าใบเขียวๆ แบบนี้แสดงว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วนะคะ พี่น้อง นี่รากเขาเริ่มออกหาอาหารแล้ว นี่ ถ้าแบบนี้เขียวๆ แบบนี้คือรากเขาเริ่มเดินออกหาอาหารแล้วนะคะ ส่วนกล้วยของเฮานะคะ กว่าสิงามได้ขนาดนี้ใช้เวลา 3 ปีคือกันนะคะ พี่น้อง แต่ก่อนดินมันจะเสื่อมสภาพหลาย เพราะว่าแต่ก่อนเฮาปลูกแต่มัน หลังจากที่เฮาปลูกกล้วยแล้ว เฮาก็ตัดแต่งใบไปเรื่อยๆ สร้างใบไปเรื่อยๆ นะคะ บางต้นก็ขึ้นโคนแล้ว เพราะว่าเฮาปลูกหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มงามค่ะ เฮาปลูกผสมผสานกันหลายอย่างนะคะ ผสมผสานกันหลายอย่าง ให้เขาเลี้ยงกันนะคะ ให้เขาเลี้ยงกันเอง นี่เฮาก็เที่ยวมาตัดหญ้า ถางหญ้าออกนะคะ นี่ยอดชะอมเฮากะกำลังงาม กล้วยเฮากะ เครือนี่ก็น่าจะพอตัดแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่บ้านยังหลายอยู่นะคะ อันนี้เอาไว้ก่อน นี่หน่วยงามๆ เลยค่ะ ตัวนี้ก็เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮายังขายบ่ทันได้เบิดนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเอาไป จะเห็นคลิปที่คนชอบปลูกเอาไปเรื่อยๆ อยู่นะคะ มื้อนี้จะมาเก็บชะอม แล้วก็พาชมสวน แล้วก็มีออเดอร์ใบตองนะคะ เพราะว่าใกล้บุญเพิ่นสั่งใบตองไว้ไปห่อข้าวต้มนะคะ นี่ทางคนชอบปลูกอะพามาชมสวนตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะมีมะเขือปลูกผสมผสานกันหลายอย่างนะคะ มะเขือก็จะเริ่มมีดอกแล้วนะคะ มะเขือเริ่มมีดอกแล้ว โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ คนชอบปลูกฝากไว้เท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ